My damn face. Razor 3-2, report in. Have you acquired the proof? อ้าวครับท่านผู้ชมเราก็มาต่อนีกนะครับผมก็ลมครับกดรับชมรับถ้าชอบเตูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเลยน ja ตอดวะเรามาที่ไหนครับเนี huh ่ย huh Ugh! 10 Ugh! Why is this man still here? He was supposed to be on film! Perenov wants to make sure the Americans look like the bad guys in all of this. The preparations are almost complete. Vladić is dead, they get blamed, we get the stockpile. They even carried our money. What do we do with this one? Well, he killed our great commander. Make sure he suffers. You're gone. Lob of Ludwig gone. Ah, yeah. ขอหักไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมบอกแล้วว่าอย่าให้หลุดมองแว็บแรกนึกว่าแขนขาดโอเคโอ้โหมีสี่ลูกป,ประชาช่วยเกยทอดดูสิ Damn มีแล้มีอะไหมไม่มีด้วยข้างหน้าเยอะเลยท่านผู้ชมค่อยๆนะค่อยๆท่านผู้ชมห้ามเสียงดังนะครับท่านผู้ชมห้ามเสียงดังนะครับห้ามยิงเลยครับถ้ายิงเราไม่รอดแน่นอนครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมอันนี้สเตลครับ เขามีจอหลังมันห้ามหันมาโอเคไปต่อครับท่านผู้ชมมีใครไหข้างในโอเคอเคุ้ยใครอะอเะ โอ้โหสวยจัดถึงตาเราแล้วท่านผู้ชมโอ้โหยาไม่มีด้วยเอ้าโวยบ้าเอ้ยไปไหนดีวะเนี่ยวันนี้จะต้องหมอบคาน์แล้วท่านผู้ชมอาห็นคารนะครับท่านผู้ชมผัวอย่าผัวไปนะ หัวผัวเลยเหรอจะพูดว่าหัวผัวซะงั้นเคลียร์ไหมห้ามเห็นโอเคไปแล้วได้ของเราคืนแล้วท่านผู้ชมขอของเม,มงกิตหน,นึ่องอัน สดชื่นโอ้โหกระสุนเต็มมาขอเก็บไอ้นี่ก่อนเลยยิงผมเหรอนาไม่เหมาะกับสุดพังน้าไม่เหมาะกับสุดพัง not safe okay

Hey, hey, in Hen, Ham, Hen. Okay. Uniform Razor Three Two, all clear to report. I got out, but they're holding Maddox at the Parliament Building. I want a taped confession of U.S. operations here. What the hell were you doing so far from LZ? Maranov led us to Vladik. We took him down, but the paramilitaries on us like flies. The prick planned to set us up all along told to stand down and wait for orders. Oh, Anderson, this is Diaz. liaison for Langley on this up. Without an official NATO mandate, it is crucial that we keep US All. Na piak Okay, hang. I'm going to run down school 2 close west of insertion point. Request route assist. Okay, your quickest route will cut through Looks like a library and a park. Your objective is a whole เยอะมากครับท่าน โอ้โหตกใจเบิดไอ้บ้าเอ้ยอยู่ดีก็วิ่งไปฝัง่งนู้นทัง้งนั้นอยู่ดีก็วิ่งมาทั้งนั้นจะรั่ว อะไรครับนี่อะรอครับรอไปครับอมองไปอย่าเสียงดังท่านผู้ชมพามเสียงดังครับโอ้โหเดินกันเพรียบเลยมันตัวตาท่านผู้ชม เลยอย่าเห็นอี่จะพุ่มไม้แล้วห้ามเห็นกระสุนเราไม่น่าพอครับทุกคนห้ามหันมานะเฮ้ยรลอดโอเคไม่เห็นยังไงวะ แหน่เดินมาดักเลโอเคไปนะเดินมาดักกันอย่างงี้บ้าตกใจหมดไปครับค่อยๆไปครับโอเคทำขยันมานะไปแล้วนะเอาไปเจือนในตัวนี้ก่อนนะโอเคมันไม่ให้เราเจือนนะ

เห็นเห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอห้ามเห็นอย่าดื้อเด็กดื้อต้องโดนยิงไปเกมเซฟโอเคเคลียร์ไปแลนด์อู้ อือจะมายิงพ่อบ้านสไนเปอร์ได้ไงครับผมไปต่อครับท่านผู้ชมอุยวิ่งครับวิ่งครับเราไม่อยอมไปยิงส่วนมันขี้เกียจรอ

ต้องไปแบบปลอดภัยนะคุณผู้ชมไปครับค่อยๆเดินไปนคุณผู้ชมแน่จะเห็นนิดหันไปเดินไมาอีกบ้าเอ้ย โปรมายิงนะบอกเลยว่าโปรมายิงเอ้ยเค้้เคเคตัวนี้ผมยังไม่ค่อยอยากจบเลยไอ้ฝั่งนี้มันหันมาอยู่ไง มันจะเป็นต้องเก็บหมดก็ไดรนะคุณผู้ชมจะมันไม่เป็นปัญหากับเราอย่างเช่นในตัวฝั่งนูน้น่ะโอเคยเดือคนเดียวนะคุณผู้ชมปล่อยเข้าไปไครับตัวเดียว Hai chai một đấy ba ơi Bỏ cái dầu vinh mà Ok Kiếp xong lắm up down south Okay, up high, wing. Ahoy, you can bum bum. You get a fix on my position relative to the sniper nests. Grid's still hot. ไม่หาแล้วเสียเวลาเก็บยาโอ้ยาเขามาครับค่อยๆไปครับท่านผู้ชมเออต้องหาสไนเปอร์ครับมือดีครับมือดีครับมือดี แล,แลอย่าเห็นโอเคเข้าหัวใจไปหนึ่งอื้อเก็บสองอีกตัวหนึ่งมองไม่เห็นเลยวะ มันเหรออือโอเคไอบ้บ้าเอ้ยมันมีสไนเปอร์อีกนะท่านผู้ชม ดังเตือนผมตลอ,อดเวลาติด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 เก็บตัวปืนอย่าย,ยิงอย่าย,ยิงทำอะไรตายไปแล้วยืนทำไม ไปครับตามทางครับไปได้ไหมไปไม่ได้ต้องยิงอยู่ดีครับ โอเคไปแล้วคานผู้ชมมันแยกกันหมทคานผู้ชมทำเสียง,งดังค <c oughs> รับ่านผู้ชมทำเสียงดังครับมีผมเสียงดังคนเดียวเลยนะ โอเคครับปืนพกสะดวกที่สุดครับตอนนี้ไปขวาหนึ่ง <c oughs> นอนพักก่อนนะเพื่อนโอเคครับด้านบนตัวหนึ่งครับถ้าไม่หันมาก็จะดีมากไม่เบืองกระสุน อู้งานเพื่อนก็ทำงานอยู่อู้มาอู้เพื่อนก็ทำงานมาอูคอ้ค่อยๆคานไปครับเ,เลือดเต็มไปหมดห้ามเสียงดังนะท่านผู้ชม <c oughs> okay. โอเคจบเพยียงเท่านี้กันดีกว่าน,นะครับผรเลื่ต่อคลิปหน้านะครับมันยาวนะครับอย่าลืมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด subscribe ผมด้วยครับจะได้เป็นกําลังใจใผมทําคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใ,ใหม่ประบ้านครับประบ้านทังกลมครับสวัสดีครับ <c oughs>